โอ้บ่อโคตรลึกเลยอะ สวัสดีครับ คลิปนี้กลับมาอีกรอบครับ โอ้ ทำงานไวมากครับทีมงานนี้ ทีมงานลาวันครับ เท่าแก่ว่ารถมาเยอะครับวันนี้เลย แวะเข้ามาชมหน่อย เผื่อมีอะไรเด็ดๆครับ โอ้ จัดเต็มกล่องเหมือนเดิมครับ งานเหมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย คันนี้คันนี้จัดให้ตลอดครับคันนี้นี่ มีคอนเทนต์ให้ชมตลอดเลย มาชมด้านล่างครับ งานใหญ่เลยครับ อยู่กันเป็นเดือนเลย เห็นว่าถมประมาณกี่ไร่เจ็ดไร่ครับ ประมาณนี้แหละเจ็ดไร่ ถมสูงเลย ดินไม่น่าพอนะ หรือยังไง <laughs> ยังไม่ได้ไปดูที่เทเลยครับ ดินดาด ดินดาดล้วนๆเลย เดี๋ยวรอชมคันนี้มีคอนเทนต์ครับ คันนี้ไม่มีท่อเลยเนี่ย เหมือนจะแข็งเอาเรื่องครับ ไกลเต็มแล้วครับ แบกโหดจริงๆครับทีมงานนี้ คือตักใส่จนแบบว่าจนใส่ไม่ได้อะ เอายังไม่พออีกครับเอา อัดแน่นๆเลย งานเหมาต้องจัดเต็มครับ เอา ไม่เป็นไรเรามีที่คลุมครับมีผ้าคลุมดินไว้นะ ถ้าเข้าเมืองก็ ดินจะไม่ร่วงครับ เอา รถแรงรถแรง แล้วก็จะไปคุมสแลนด้านบนครับ จะมีคุมทุกคันนะ ทีมงานนี้ คุมผ้าทุกคันเลยครับ วันนี้วิ่งเข้าเมืองครับ ปลอดภัยไว้ก่อน เอาไตบอไตบอ น่าจะเป็นสิบคันครับวันนี้ ตรงนี้ดู สะอาดตาครับ โอ้รถจากทีมงานหงสองนะเนี่ย วันตะปูครับ โอ้ไวจัด จากอู่รัตดารัตน์ครับ หล่อๆเลยอ่ะ เอา จัดหนักจัดหนัก เอา ลุยครับ ท่อสามรู งานแบกคืองานประจำครับ เขตสุรินทร์ก็ เยอะครับงานเหมา งานเที่ยวนี่ทุกวันนี้ไม่ค่อยเห็นเลย มาเจอแต่แบกครับ เดก้า อันนี้คือไม่ใช่รถประจำทีมงานนะน่าจะเป็นรถร่วมจากทางอื่นครับ รถประจำทีมงานก็เมื่อกี้เห็นอยู่มีมาคันหนึ่งครับ รอดูรถหล่อของเท่าแก่ โอ้แต่ยังดีหน่อยก้อนก้อนไม่ค่อยใหญ่ครับดินดินดาด ดีนะเป็นฟันตะปูครับ โอ้ไวมากเลยอะ ไกลเต็มแล้วครับ เอา ลุยครับ ปัดทิ้งนิดหน่อยครับ กันร่วง อ่า ทางขึ้นแข็งโป๊กเลยครับ ไม่มีหนืด ลุยแบบนิ่มๆ ปีนี้น่าจะเสร็จครับบ่อนี้ มาขุดหลายทีมงานครับ ปีเมื่อสองปีที่แล้วก็ ของเจมุกครับมาขุดสมิตโม ปีนี้ก็ทีมงานลาวัน มาขุดแต่น่าจะจบ ปีนี้น่าจะจบครับน่าจะเสร็จ เหลือไม่เยอะครับดิน